ในชีวิตประจำวันของพวกเรานะครับหนีไม่พ้นที่เราจะต้องเป็นไม่ผู้นำก็ผู้ตาม คราวนี้เรามาดูซิว่าเราเป็นผู้ตามแบบไหนในผู้ตามทั้ง 5 ประเภท ประเภทที่ 1 ผู้ตามแบบห่างเหิน ผู้ตามในลักษณะนี้จะมีลักษณะเงียบขรึม ไม่สนใจสิ่งรอบข้าง มีความเป็นอิสระ และมีความคิดสร้างสรรค์สูง ส่วนมากเป็นผู้ตามที่มีประสิทธิผล มีประสบการณ์ และผ่านอุปสรรคมาก่อน ผู้ตามประเภทที่ 2 ผู้ตามแบบปรับตาม เป็นผู้ตามที่เป็นผู้มีความกระตือรือร้นในการปฏิบัติงาน แต่ขาดความคิดสร้างสรรค์ ประเภทที่ 3 ผู้ตามแบบเอาตัวรอด เป็นผู้ที่มีการเลือกใช้พฤติกรรมแบบใดขึ้นอยู่กับสถานการณ์ และปรับตัวเองได้ดี 4. ผู้ตามแบบเฉื่อยชา เป็นผู้ตามที่ชอบพึ่งพาผู้อื่น ขาดความเป็นอิสระ ไม่มีความคิดสร้างสรรค์ และ 5. ผู้ตามแบบมีประสิทธิผล เป็นผู้ที่มีความตั้งใจในการปฏิบัติงานสูง มีความสามารถในการบริหารจัดการได้ด้วยตนเอง จากลักษณะของผู้ตามทั้ง 5 ประเภทนะครับ ผู้ตามในประเภทที่ 5 คือผู้ตามแบบมีประสิทธิผล เป็นลักษณะของผู้ตามที่ดีที่สุด ฉะนั้นพวกเรานะครับหากจะต้องมีบทบาทในการเป็นผู้ตาม ควรจะต้องทำการพัฒนาตนเองไปสู่การเป็นผู้ตามที่ดีครับ